มาดูก่อนบ่ายคลายเครียดมุกปีนั่นเนี่ยเชิญยิ้มเชิญหาจะอยู่จนเป็นตำนานสร้างความสำราญสุขสันต์หรรษารุ่นใหม่รุ่นใหญ่ยังเก่ามุกไม่มีเก่าเขย่าลีลาเน้นเน้นเล่นให้ทุกตับเชิญชมเลยครับหาแน่แม่จ๋า ก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดจะเหงาจะเศร้าจะเครียดคลายความซีเรียสได้ทุกเวลาก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายจะคลายความเครียดให้หายซีเรียส เพื่อคุณได้หา
ตลกอ่ะ
เออทำไมทำดีๆบอกฉันเหรอ
โถเออนี่ถ้าฉันกล้าที่จะหัวเราะแกนะแสดงว่าฉันไม่ต้องมีดี
ไหนหัวเราะแบบสะใจสิ ด่ามันเป็นภาษาอังกฤษ
จะกอดท่อนไหนดีเนี่ย
บอกเธอว่าดีเกินไปแล้วเขาทำยังไงกับเธอต่อ
หลังจากนั้นนะเขาอะก็บอกเรื่องฉันทุกคนเลยล่ะยี่สิบกว่าคนแล้วอะแก
ผู้ชายชอบคนเลว ถ้าหลังที่ทำตัวดีสิทำตัวแบบนี้ขี้โมโหขี้วีนเตะเก้าอี้ปาจานมะม่วงมั่งละโมโหแม่บ้านมั่งทำตัวอย่างเงี้ย
สมนะ เฮ้ย ทะเลาะกัน
โมโหหึงแม่บ้าน
เออกล้องวงจรดูผัวตลอดเลยอ่ะ
ปิด ดูผัวเอ๊ะผัวเข้าไปอาบน้ำพอแม่บ้านออกมาโมโหย้ายต้นไม้ทั้งบ้านเลย
เออ
ทำไมไม่ห้ามเพื่อนเนี่ย
สิบห้าวันเปลี่ยนแม่บ้านทีใช่ไหมแกอ่ะ
รู้ดี ตบเลย
เอ้ย
อ๋อที่ตาแดงไม่โทรศัพท์ไม่ได้เสียแล้วครับ
เป็นไรคะ
เป็นที่อะไรคะ
เมทาเมา
เอา
เสียเหรอเมื่อวานเราจะโทรคุยกันอยู่เลยนี่คะ
มันเสียจริงๆไม่เชื่อดูสิ
เดี๋ยวเราโทรใหม่ก็ได้ค่ะ ก็
ดูสิ
ดูสิ
เมธา
รุ่นนี้ก็ยังดีนะหน้าจอละเอียดเชีย
อุ้ย ละเอียดคมชัด
ละเอียดแตกอะ
เสียแล้วโทรก็ไม่ติดไลน์ก็ไม่ไม่เห็นเลยไม่ชัดเลย
เฮ้ยเธอทำไมทำไมแฟนเธอแบบโหดร้ายยังเลยอะอารมณ์รุนแรงอะ
ตายแล้ว โหดร้ายรุนแรงซาดิสแบบนี้แหละสเปคฉันเลย
ซาดีเหรอ
โอ้ดิ
ว้ายตายแล้ว
ขอเงินซื้อโทรศัพท์ใหม่สักเครื่องนะ จะได้โทรหาเธอได้ตลอดเวลาไง
ก็ได้เมธามันจะเครื่องเท่าไหร่เชียร์
สองล้าน
สองล้าน เล่นมุกได้เลยร้านแรกปิดไปซื้อร้านสอง
ไม่สองล้านบาทนี่แหละ
สองล้าน
ใช่สัญญาณมันจะได้ดีไงถ้าราคาถูกๆสัญญาณจะติดติดดับดับ
สองล้านนี่พอไหม
พอสิจ๊ะ
ไม่หนูจะมีพอให้พี่ไหม
เอ้าเท่าหนิงทำไมพูดอย่างนั้นนะ
เออเออ
นะขอทั้งสองล้านแล้วกันนะ
ก็ได้พี่เมธาเดี๋ยว
ยังไงก็โอนให้หน่อยแล้วกันน้อง
เดี๋ยวหนิงไปขายบ้านขายรถไปซื้อโทรศัพท์ให้พี่เมธาก็ได้นะ
ขอบคุณมากนะจ๊ะ
เชื่อผู้ชายจริงๆเลย
อืม
โอ๊ยแต่มาคอแห้งแล้วเอาของมาเสิร์ฟดีกว่า
ขอบคุณมาก อุ้ย
แล้วหันมาค้อนด้วยอ่ะ หันมาค้อนทำไมอ่ะ
ขอโทษค่ะ ไม่ทันได้ระวังตัว
อุ้ยเป็นไรพระเจ้าเนี่ย
ก็ ขาแพง
ฮะ
ขาแพง
ขาแพงเลยเหรอ
อืม
เอ้ยถอดรองเท้ามาเดี๋ยวนวดให้ถูกเลยไหม
ไม่ใช่แพงอย่างนั้นคือขาแพงแบบเดินอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ
อ่างเถิบเลย
แล้วไงเวลาเดินแล้วเวียนหัวจะล้มอีกหรือเปล่าเนี่ยจะล้มให้พี่เขารับสิ
มันเดี๋ยวขอโทษนะคะ
อุ้ย
ล้มล้มหมุนให้พี่เขารับ
จริตหรือเปล่าเอ้ย
อุ้ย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 
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอะไรอะ
อุ้ย อุ้ยมีร่องด้วย
อุ้ยอุ้ย เป็นก้อนเนื้ออะไรอะ
เป็นแล้วเปล่า
เจ็บปวดปวดร้าว
เป็นอะไรหรือเปล่า เจ็บตรงไหนบ้างไหม
เจ็บเนี่ยเจ็บตรงนี้ตรงนี้เลยค่ะ
ใครอะ
เขา
ใครให้ใส่ชุดแบบนี้
ไก่
ทำไมไม่ตัดสินใจด้วยตัวเอง
ไก่เหมือนไก่เอาชุดตัวเองมาให้ใส่
กล้าเดินไปไหนไม่ชุดแบบนี้
ไม่กล้าหรอกนี่ชีวิตจริงผมไม่เอาเลยอย่างนี้
เอาเหรอ
ไม่ได้แต่งหญิงมานานแล้วอะ ตั้งแต่ปีสี่หนึ่งปีสี่หนึ่ง
เธอโอ๊ยเออถ้าอย่างนี้ถ้าเจ็บปวดอย่างนี้เดี๋ยวฉันพาไปโรงพยาบาลนะ
เธอ
เฮีย มันละลายหมดแล้วเนี่ย
เอ้าได้ยินเหรอนึกว่าไม่ได้ยินนะนึกว่ามันแค่นี้
ได้ยิน
เหรอเอาตายเวร
เออเดี๋ยวไงฉันพาไปโรงพยาบาลกันแล้วกันนะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
แป๊บหนึ่งนะหนิงยังไงโอนเงินให้ฉันด้วยนะ
ได้ค่ะแต่ว่าพี่ประธานจะไปไหนคะ
ก็พาน้องเข้าไปโรงพยาบาลไงเราทำเขาบาดเจ็บแล้วก็โอนค่าเสียหายเขาด้วย
แล้วไปยุ่งกับมันทำไมอะคะ
เอามันเรื่องของผมไง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวหนูไปเองก็ได้ค่ะ
เฮ้ย อย่าเลยเดี๋ยวเดี๋ยวฉันพาไป
ล้มไหมจะล้มอีกไหมจะล้ม
โอ้ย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 
อุ้ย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 
ไหมจะล้ม
โอ้ย
อุ้ย
ช่วงนี้ฉันเป็นอะไรทำอะไรช้าไปหมดเลย
เหรอ
เออ
ช้าหรือปล่อย
ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ It's me ครับคุณไลท์ค่ะมันจะสลาวอ่ะ
ฮะ ฮะ
It's super แบบดีดา
เออขอโทษนะคุณผู้หญิงผมว่าคุณออกไปคลายลิ้นก่อนได้ไหมครับ
ได้
อ่าผ้าเบรกเบนดิกยินดีต้อนรับครับผม
ค่ะงั้นกลับก่อนนะคะ
จะไปไหนแล้วครับ
รอเล่นค่ะจะไปซื้อผ้าเบรกแบรนดิกนี่แหละค่ะ
ครับ เออจะเอาล้อหน้าหรือล้อหลังดีครับ
เอาทั้งล้อหน้าแล้วก็ล้อหลังเลยค่ะแต่ว่าขอแบบเกรดที่ดีที่สุดเลยนะคะ
เออได้เลยครับนี่ครับนี่ครับผ้าเบรกเบนดิกของคุณครับผมขอบคุณมากครับที่มาอุดหนุนครับผม
โอ้ยของดีๆแบบนี้ฉันต้องอุดหนุนอยู่แล้วล่ะค่ะเพราะว่าฉันนะตั้งแต่ใช้ผ้าเบรกเบนดิกนะฉันก็มั่นใจทุกครั้งที่แตะเบรกค่ะ
ครับผมตอนนี้ผ้าเบรกเบนดิกของเราปรับสูตรใหม่เงียบขึ้นเบรกดีขึ้นแถมประสิทธิภาพยังดีกว่าเดิมอีกต่างหากนะครับ
อุ้ยเลิศมากเลยค่ะ
ครับ
นี่แหละเอาเดี๋ยวเอา
ที่รัก
โอ้ยที่รัก
นี่ที่รักจำได้ไหมที่ว่าที่รักพาที่รักไปที่ร้านกาแฟแล้วที่รักยังสั่งกาแฟให้ที่รักกินนะ
โอ้ยที่รักอะน่ารักที่สุดเลยที่รักอะที่รักจำได้เวลาที่รักอะที่
ไม่ไม่ไม่ ที่รักไม่ต้องมาชมที่รักเลย
โอ้ยที่รักอะน่ารักอะพี่
โอเคครับโอเค ถ้าพูดที่รักกันขนาดนี้ผมว่าไปหาที่นอนกันก่อนดีกว่านะครับ
ดีเหมือนกัน
อ่า ที่รักอะที่รักซื้ออะไรมา
เอ๊ กาแฟไงจ๊ะ
หุยหุยที่รักรู้ใจที่รักมากเลย น่ารักอะแล้ว
เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าลืมอะไรไปอย่างหนึ่ง
อุ้ยลืมอะไรที่รัก
ก็หลอดไงหลอดเธอจะรักรักเธอตลอด
ที่รัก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 อ่ะที่บ้านอ่ะขายขนมครกหรือเปล่าอ่ะ
เอ้ารู้ได้ไงอ่ะ
โอ้ยก็เห็นหยอดตลอดเลยอ่ะ
คนอื่นเขาหยอดแต่เขาเป็นคนแคะ
ไม่เอาตัวเองที่รัก
เออนี่วันนี้ไปดูหนังกับพี่สักรอบไหม
หุย ไปดูกันสองต่อสองเลยเหรอแล้วที่รักจะทำอะไรที่รักหรือเปล่า
ฮะ ใช่ เฮ้ยผมเป็นสุภาพบุรุษผมจะไม่ทำอะไรเธอเลย
โอ้ยไม่ทำอะไรเลย
ใช่
งั้นไม่ไปละเสียเวลาเอาไปเลยนี่กาแฟไปกินแก่
อ้าว เฮ้ย เฮ้ยผมพูดอะไรผิดเนี่ยผมผิดอะไรเนี่ย
ผิดตรงที่ว่าคุณเป็นสุภาพบุรุษเกินไป
เหรอ อ๋อถ้าอย่างนั้น ถ้ามีแฟนถ้าเจอผู้หญิงแล้วก็ผมต้องทำแล้วล่ะ
ถามจริงมีแรงเหรอ
จริงๆอ่ะผมก็ไม่ค่อยมีแรงหรอกแต่คำพูดคุณน่ะแรง แรง เฮ้ยทำใจไม่ได้แรง
มาคอแห้งแล้วเอาของมาเสิร์ฟดีกว่า
เจ็บตรงไหนบ้างไหม
เจ็บเนี่ยเจ็บตรงนี้ตรงนี้เลยค่ะ
ใครอะ
เขา
ใครให้ใส่ชุดแบบนี้ เดี๋ยวไงฉันพาไปโรงพยาบาลกันแล้วกันนะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
แป๊บหนึ่งนะหนิงยังไงโอนเงินให้ฉันด้วยนะ
ได้ค่ะแต่ว่าพี่ประธานจะไปไหนคะ
ก็พาน้องเข้าไปโรงพยาบาลไงเราทำเขาบาดเจ็บแล้วก็โอนค่าเสียหายเขาด้วย
แล้วไปยุ่งกับมันทำไมอะคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวหนูไปเองก็ได้
เฮ้ย อย่าเลยเดี๋ยวเดี๋ยวฉันพาไป
โอ้ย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 
ช่วงนี้ฉันเป็นอะไรทำอะไรช้าไปหมดเลย
เหรอ ช้าหรือปล่อย
ไปไปโรงพยาบาลกันนะอย่าลืมโอนเงินให้พี่ด้วย
พี่เมธา
พี่เมธาไม่เอาไม่เอาแล้วเหรอคะ
เสียแล้วทิ้งไปเลย
พี่เมธา
พี่เมธา
โถเอ้ยเดี๋ยวหนูโอนให้นะคะพี่เมธา
หนิงหนิงมานั่งนี่มานั่งนี่มานั่งนี่
โอนให้ค่ะ
หนิง
จะมาโอนให้
โอนให้เขาอีกมานั่งนี่ฉันจะบอกอะไรให้แกฟังแกเนี่ยนะมัน มันโง่ ไม่มีสมองไม่มีความคิดแหมอยากจะผ่าหัวดูเหลือเกินมันมีความคิดของตัวเองบ้างไหมเห็นกับตาขนาดนี้มีตาหามีแววไม่โถ มีสมองไม่มีไม่มีความคิดของตัวเองลองจับหนังศีรษะตัวเองที่เขามันงอกมาหรือเปล่าโง่ไม่มีวัวเลยมันล้วนเลย ไม่รู้จะด่ายังไงไม่ได้โง่ตัวเดียวโง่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 ใช่ ชั่วไม่น่าเกิ กิดมาเป็นมนุษย์
โอ้ย นี่ฉันไปฆ่าบรรพบุรุษเธอเหรอ
มันกัดหมิวมันอ่อยเห็นป่ะมันอ่อยมันล้มเรื่องหลายทีมันก็ยอมล้มแล้วมันก็ให้พี่เขาอุ้มไปน่ะ
ใช่ ได้เห็นไหมฮะทำไมคิดเองไม่ได้วะแค่นี้ดูสินิสัยไม่ดี คงไม่สั่งสอนงั้นน่ะ
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยหรือว่าอะไรหรือว่าใครว่าพ่อแม่มันไม่สั่งสอนหรือว่าใคร
ว่าอีนางคนนั้นน่ะอีนางหมิวลูกเฮียแหละ
แกเดี๋ยวมี
จะไม่ได้
เออ
เรื่อง
ว่าเฮียซะหน่อย
เออแล้วไปนึกว่าว่า
อ้าว
เว้ย นี่แหละเป็นพ่อมัน
ก็ใช่ไงก็จะไปว่าลูกก็ไม่ได้ว่าพ่อนี่
ออกจากร้านไปเลยออกไปเลยไม่เช่าเออไม่ขายให้คนที่ปากดีนักไม่เอาปากเสีย
อืม
โอ
เฮียใจ้โอ้โหเห็นไหม
ยเฮียแหม
อะไรอะไร
ยังไงก็จะกลับแล้วอะเดี๋ยวอุดหนุนก็ได้อุดหนุนสมูทตี้สักสิบแก้วนะเฮียนะ
เอองั้นจัดไปเว้ยไม่ขายคนปากไม่ดี
ใจเย็นก่อนนะ
นะใจเย็นนะ
เดี๋ยวจะไปเดี๋ยวจะไปทำกับข้าวส่งแก๊ปก่อนหรืออยู่ต่อสบาย
ส่งแก๊ป
ฮะ
ส่งแก๊ปเข่าดังก๊อบแก๊ป
เอ๊ะ
รถแก๊ปมารถแก๊ปที่มันส่งอาหารเขาเรียกอะไร
ไรเดอร์
เออนั่นแหละทูมไรเดอร์นี่แหละ
อืม ไรเดอร์ไหนล่ะ
นี่นี่มันน่าไม่ต้องไปสนใจหรอก
เลยจ้า
ลูกก็เป็นคนนิสัยแบบนี้จะไปคุยอีกเหรอ
เดี๋ยวเขามีเรื่องอีกหรอก เฮ้ยเอา
นี่เฮีย
ใจเย็นใจเย็น
ตะกี้ว่าพ่อมันน่ะ
ก็ใช่ไงก็ไม่ใช่ว่าลูกมันดิ
ใจเย็นกินกินก่อนกินก่อน
นี่แกกินดิ
นี่ทำไมยัดมาให้ฉันสองแก้วเลย ฮะ
เขาเป็นใครมาจากไหนไม่มีใครทราบ
ตาย
ยืนสง่างามมาก เหลียวซ้าย แลขวา และตะโกนขึ้นว่า รถเมย์อยู่ไส
แกผู้ชายหล่อมาก
แกอย่าพูดเสียงดังเดี๋ยวเขารู้
ไม่หล่อมากเลย
ดูสิ
ดูยังไงหล่อ
ดูกางเกงที่ยับยับกับผิวของเขาสิ
เป็นไงอ่ะ
ยับพอกันเลยอะ
แกแต่ก็สูงมากเลยนะร้อยแปดสิบได้
ใช่
แก
ใช่อะสิ
อะ
เขาไม่ได้รีดผิวมาหรือเปล่า
ดูข้อศอกดูข้อศอกยกข้อศอกขึ้นมาดูข้อศอกเขา
บอกเป็นไง
เนี่ย
โอ้ย
เนี่ย ด้านเนี่ยกับเข่าแมวเห็นเปล่า โอ้โหตายรีบไปไหนนะไปกับเขาไม่ต้องซื้อถุงอะไรไปเลยนะ
ทำไมอ่ะ
ใช้ถุงใต้ตาเขาได้เลยอะ
โอ้โห ถุงเบลเลอร์เลย
ดู ดูดูคอดูคอ
เป็นไง
ตอนแรกฉันนึกว่าแบบเขาใส่สร้อยคอที่ไหนได้คอ
เขาใส่อะไรอ่ะ
คอเหี่ยว
นี่ดูเขายักคิ้วยักคิ้ว
วะวะ
เสียอาจารย์หนูไปจากห้าแถวที่หน้าผากมานี่นา
ดูท่าทางเป็นคนแปดริ้วอะ
รู้ได้ไงอะ
ยิ้มทีขึ้นข้างละสี่ริ้วเลย
หมดหรือยังจ๊ะจะได้ไปให้ร้านอื่นอื่นอะไรเนี่ย
ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
อุ้ย อ้าวท้องมันดี
สวัสดีค่ะ
โอ้สบายดีนะ
วันนี้จะไปไลฟ์สดทำเมนูอาหารที่ไหนอะคะเนี่ย
โอ้วันนี้ว่าจะไปไอ้แจมรายการไอ้เตาถ่านสถานทุ่งอ่ะของพี่คิงอ่ะ
อ๋อ
จะไปทำข้าวปลาแกะไง
อืมข้าวปลาแกะว่าแต่สูตรของพี่อุ้ยเนี่ยต้องใส่อะไรบ้างคะ
เออ อ้าขาดไม่ได้เลยครับนี่ต้องใส่น้ำปลาแท้ตาปลาหมึกไงจ๊ะ
ใช่เลยค่ะเพราะว่าน้ำปลาแท้ตาปลาหมึกของเรานะคะผ่านกระบวนการหมักแบบธรรมชาติค่ะไม่ใส่ผงชูรสไม่แต่งสีไม่แต่งกลิ่นไม่ใส่วัตถุกันเสียไงคะ และมั่นใจได้เลยในคุณภาพมาตรฐานส่งออกค่ะและตอนนี้นะคะน้ำปลาแท้ตาปลาหมึกของเรานะคะมีสองสูตรด้วยกันค่ะ
เฮ้ยมีสูตรอะไรบ้างครับ
นี่เลยค่ะน้ำปลาแท้ตาปลาหมึกฉลากเขียวค่ะจัดจ้านถึงใจเป็นสูตร original ค่ะเหมาะสำหรับปรุงอาหารนะคะทำให้รสชาติอาหารเนี่ยหอมอร่อยเข้มข้นค่ะไม่ว่าจะเป็นต้มยำตำแกงนะคะอร่อยแซ่บทุกเมนูเลย
โอ้โหแล้วอีกสูตรหนึ่งอะครับ
นี่เลยค่ะน้ำปลาแท้ตราปลาหมึกฉลากเหลืองค่ะนัวถึงใจค่ะเป็นสูตรที่แบบว่ากลมกล่อมเหมาะสำหรับเหยาะจิ้มค่ะเพิ่มรสชาติอาหารให้หอมอร่อยกลมกล่อมค่ะ
โอ้โหน้ำปลาแท้ตาปลาหมึกนี่ทุกขวดทุกฉลาดเขาได้มาตรฐานจริงนะครับเพราะผลิตจากปลากระตักสดๆเนื้อแน่นๆเลยอ่ะ
อืม อ่าพี่อุ้ยเนี่ยรู้ลึกรู้จริงสุดหล่อ
ของดีอย่างนี้จัดมาอย่างละหกขวดเลย
จัดไปค่ะพี่
เอ้ยอุ๊ยโอ้โหวันนี้ว่างเหรอพี่เห็นบอกจะเที่ยวกับแฟน
โอ้ยเที่ยวบ้าเที่ยวบออะไรเลิกกันแล้วเว้ย
อ้าวเลิกกันทำไมอ่ะ
ก็วันนี้ฉันนั้นไปเที่ยว
อ่า
นัดกันตอนเที่ยงฉันรอจนถึงสี่โมงเย็นก็ยังไม่มาสักทีทนไม่ไหวฉันก็เลยโทรหาบอกถึงไหนแล้วถึงไหนแล้วพี่รอนานแล้วนะมันบอกว่าใกล้แล้วใกล้แล้วฉันนี่น้ำตาไหลเลย
อ่า โอ้โหน้ำตาไหลเพราะว่าแฟนใกล้จะถึง
ใกล้จะออกจากบ้าน
อ้าวโหยังไม่ออกเลยเหรอเนี่ย
ก็ใช่ไง
แต่ไอ้แค่มาสายยังไม่ออกเลยก็ไม่น่าจะเลิกกันแน่
เฮ้ยแต่มันน่ะเป็นฝ่ายขอเลิกฉันก่อนนะ
ทำไมถึงขอเลิกพี่ก่อนอ่ะ
โอ้
พี่ไม่ได้ผิดอะไรนะ
ทำไมจะไม่ผิดก็ผิดสิ
ผิดยังไงพี่
ก็พี่โทรหาผิดคน
อ้าว
พอดีมีแฟนสองคนมันก็เลยจับได้อะ
แสดงว่าพี่นี่มีแฟนสองคนนะเนี่ย
ก็ใช่เลยสิมันจับได้ก็เลยต้องเลิกกันเนี่ย
โอ้ยงั้นก็หายกันแล้วล่ะ เพราะแฟนพี่ก็ไม่ได้มีแค่พี่คนเดียวหรอก
อ้าวไอ้เว้ยผู้ชายคนนั้นเป็นใครวะ
โทษทีพี่พอดีคืนนั้นต่างคนต่างมัน ต่างคนต่างเมาพี่
ไอ้อุ้ยไอ้อุ้ยอย่าอยู่เลย
โอ้ ยไม่อยู่แล้ว
โอ้ยตายได้เลยโอ้ย
หมด ความหวังนางน้ำตารินข้าวปลาไม่กิน นั่งลิ้นกินแต่ก๋วยเตี๋ยว
เอ๊ะฟังม้วนไหนมาคะเนี่ย
อุ้ยราชาเพลงแปลง
อุ้ยแปลงยังไงเอาปล่อยไฟมาร้องเพลงจ่าลอย
เห็นกับตาขนาดนี้มีตาหามีแววไม่โถ สมองไม่มีไม่มีความคิดของตัวเองนอกจากหนังศีรษะตัวเองที่เขามันงอกมาหรือเปล่าโง่ไม่มีวัวเลยล้วนเลยไม่รู้จะด่ายังไงไม่ได้โง่ตัวเดียวโง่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 ใช่ชั่วไม่น่าเกิดมาเป็นมนุษย์
โอ๊ย นี่ฉันไปฆ่าบรรพบุรุษเธอเหรอ
ดูสินิสัยไม่ดี คงไม่สั่งสอนนั่นน่ะ
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยหรือว่าอะไร
เขาเป็นใครมาจากไหนไม่มีใครทราบ
ตาย
ยืนสง่างามมาก เหลียวซ้าย แลขวา และตะโกนขึ้นว่า รถเมย์อยู่ไส พี่พี่ถืออะไรมาพี่มานั่งตรงนี้ไหม เข่าดีหรือเปล่าก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กหรือเปล่ามานั่งตักพวกหนูนี่นะ มาสิ
นี่ นี่
มันจะไม่หนักเลยน้อง
ทำไมต้องแบบว่าเอาคนเดียวตลอดเลย
นั่งตักใครดีจ๊ะ
ตักใครก็ได้ตักหนูค่ะ
ไม่ต้อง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 
อะไรอย่างตะแกน่ะ
นั่งนี่ไม่ต้องเบียดกันนั่งมันเสียชื่อร้าน
อ่าขอบใจมาก
เบียดก็อุ่นดีนะคะ
กันซีนะ
เข้าไม่ได้
ติดอะไร
อันนี้มันขวาง
เอาลืมเข้าไปยืนก่อนดิ
โอ้ย
ไกลไปไกลไปหน่อย
ไกลไปหน่อย
สั่งอะไรกินไหมคะ
แล้วลือจะสั่งอะไร
อ่าจะสั่งอะไรล่ะไม่ต้องสั่งนี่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 มีมาเพียบเลยมีทั้งกับข้าวมีทั้งนี่สุดยอดเลย
อะไร
น้ำปลาร้าปรุงรสต้มสุกตราเชิญยิ้ม น้ำปลาร้าอารมณ์ดีสะอาดอร่อยเข้มข้นทุกเมนู ผลิตจากปลาทะเลและวัตถุดิบจากธรรมชาติ
เนี่ย
ได้นานไหมเนี่ย
เก็บได้นานด้วย
เราสองคนเนี่ยต้องเป็นเนื้องอกกันแน่เลย หนูเองก็เป็น เอฟ ซี น้ำปลาร้าเหมือนกันน่ะรู้ไหมว่าน้ำปลาร้าเนี่ยนะทำได้หลายเมนูทำเมนูอะไรก็อร่อยไม่ว่าจะเป็นต้มยำตำแกง ซื้อไปกินก็อร่อยนะรับไปขายก็รวยและที่สำเพ็งนะ
สำคัญ
มีขายตามร้านค้าชั้นนำทั่วไปแล้วก็เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาด้วยจ้ะ
พี่ ตาแดงๆแบบเนี้ย ง่วงใช่ปะ
จ้ะ
พี่พี่หล่อมากเลยพี่มีมีเมียยังคะ
โอ้ยยังไม่มีหรอก
แล้วแล้วพี่
ต่อนี่ใครเห็นก่อนเนี่ย
ไม่มี
ชื่ออะไรคะชื่ออะไร
ชื่อกระทรวง
อันนี้จริงเหรอ
อ่ะกระทรวง
นามสกุล
กลาโหม
เอาดีๆสิ
ใหญ่โตแล้วนะ
เอาใหม่
กระทรวง
ชื่อกระทรวงนามสกุล
อก
กระทรวงอก
จ้ะ
ทรวงอก ไซส์เหรอคะ
พูดเล่น
ชื่อใหญ่โตอ่ะ
ชื่อกะนามสกุลสวง
หนูจีบได้เปล่าหนูเป็นเมียพี่ได้เปล่า
แน่ใจเหรอ
เอ้า
มั่นใจเหรอ
หนูจีบได้ป่ะหนูชอบอย่างเงี้ยโอ๊ยคบแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ตายเอาสมบัติแล้ว
นี่แก
มั่นใจนะ
เคยคบเหรอ
เคยเนี่ยรุ่นใหญ่
นี่นี่แบ่งให้ฉันบ้างดิเขามีเมียมี
นี่
มีบ้าน
ไม่ต้องแย่งไม่ต้องแย่งกัน
อ๋อเอางี้นี่มีบ้านหรือยัง
เอายังจ้ะ
ถ้ายังไม่มีไปเอากับนางแป้ง
โอ้ยพี่
มีรถหรือยังมีรถหรือยัง
ยัง
ยังไม่มีไปเอากับนางหนิง มีเมียยัง
ยัง
ได้
ได้พี่เขาไปเลยอ่ะ
ชอบใส่บิกินี่คนนี้ชอบใส่บิกินี่
ขอไลน์หน่อยขอเบอร์หน่อย
สวยสวยด้วยใจสวยสวยนอนนอนด้วยมีนอนด้วยนอน
จับ สงสัย สวัสดีค่ะคุณพ่อ
ใครพ่อใครพ่อ
คุณพ่อมารับเหรอคะ
ใคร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 ถามทำไมถามทำไม
เพื่อนเพื่อนนี่ถ้าเพื่อนมางี้จีบเพิ่มแล้วจีบเพื่อนได้เปล่า
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้ยัก นี่เป็นผัวฉันยัก
ใช่เหรอ
เนี่ยเหรอ ที่เขาลือกันชอบไปต่อฉ่อยในรถเก๋งแล้วได้กันอ่ะจริงเหรอ
เรื่องจริงเหรอเนี่ย
ใช่
ตายแล้ว
ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ
อะไรนี่มันนี่ไปเถอะพาพาหนูไปเถอะหนูเหม็นกลิ่นชะนีแย่แล้ว
แล้วจะยังหรือไป
ยังไปหรือยัง
อ๋อ
ยังถามว่าไปหรือยัง
อ๋อยังยัง
ไม่ใช่ต้องถามฉันว่าไปหรือยัง
อ๋อก็ยังยังยัง
แกถามฉันสิ ถามฉัน
อ๋อถามแมว
ไปยัง
ไม่ไปจะคว้างไปที่
อะไรวะเนี่ย
อะไรเนี่ย
ตายแล้วทำไมอย่างนั้นน่ะ
เดี๋ยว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 ไป ว้าย
จาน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 ที่รับผิดชอบเนี่ยชามจานอะไรเนี่ย
จาน
ทั้งทั้งหมดนี่เจ็ดหมื่นสี่
เจ็ดหมื่นสี่
อ่าสายเปย์
โอนได้ไหมสแกน คิว อาร์โค้ดได้ไหม
โอ้ที่นี่ไม่มีเครื่องอัตโนมัติเลย
อ่ะแล้วต้องจ่ายไงเงินสดเหรอจ๊ะ
เงินสด
งั้นต้องไปกดก่อนนะ
กดที่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวต้องไปกดตู้ตรงนี้จานงั้นหวัดดีหวัดดีจานก่อนจานหวัดดีจ้า
จ้าเลยดีจ้า เนี่ยความเคารพ
สวัสดีค่ะ
แล้วรีบมานะ
เดี๋ยวมาจะแป๊บเดียว
ไอ้ตู้นั้นมันปิดต้องไปกดตู้นู้นเดี๋ยวหนูไปกดให้ค่ะ
อ้าว
นี่เดี๋ยวตู้หน้าปากซอย
โง่นะ โง่ เออเหมือนเดิม
เฮียเป็นลิงเหรอ
ไม่ถามแบบนั้นนะ
ท้อเขามีไว้ให้ลิงถือ ถ้าเฮียไม่ใช่ลิงเฮียห้ามท้อ
ทำยังไงวะแบบนี้
คือ มันจะฉุนหน่อยนะครับพอดีมันเป็นแอลกอฮอล์แท้นะครับ
ไม่เป็นไรครับพี่จมูกพวกผมไม่ได้กลิ่นมาหลายวันแล้วครับ
เฮ้ย จริงปะเนี่ย
ล้อเล่นครับล้อเล่น
ถ้าเกิดคุณจะซื้อลอตเตอรี่แล้วก็ซื้อกับผู้ชายคนนี้ได้เลยครับ
ได้ค่ะเฮีย ขอบคุณนะคะ
จ้าจ้า
มันไส้
แต่ฉันจะบอกให้นะว่าฉันไม่ใช่ไม่สวย
ทำไม
ฉันแค่เป็นของแปลก